อรุณสวัสดิ์เช้านี้ที่สวนเกษตรตั๊กแตนย่านยาวออกค่ะ เช้านี้เราพากันมาดูคอกผสมไก่ชนนะคะ อันนี้คอกที่ 4 ได้ ลูกไก่ 1 2 3 4 น่าจะ 5 ตัวนะคะ ดำปิดปีเลย ดำดีสีไม่ตกเลยนะคะ คอกที่ 4 อ้าวเราย้อนกลับมาดูคอกที่ 3 คอกที่ 3 แม่ไก่ขาวค่ะ ได้ลูกไก่มา 3 ตัว ต่อไปคอกที่ 2 ค่ะ คอกที่ 2 ลูกไก่ลายขาวเหมือนกันนะคะ อ้าว อันนี้มีแค่ 2 ตัวเองค่ะ แม่นี้ผอมไปนิดนึงเลยออกลูกน้อยไปหน่อยนึงค่ะ อ้าว คอกแรกของเราที่เป็น the winner ประจำทริปนี้ก็คือ แม่ไก่ นี่นะคะ ได้กี่ตัวเนี่ย 1 2 3 4 8 ตัว มีลูกไก่ 8 ตัว โตไวๆนะจ๊ะ วันนี้ตั๊กแตนต้องขอลาท่านผู้ชมไปแล้วค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และติดตามคลิปหน้าของตั๊กแตนนะคะ บ๊ายบายค่ะ